Had me so cold.
สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาอีกครั้งนะคะ ได้ที่พอใจพาชม Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะตุ๊กตาจะพามาชมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ทุกคนหาดูได้ยากเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็น All New เลยค่ะ All New Yaris Ativ
Had me so cold.
เนี่ยค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพามาชมคันนี้นะ ตัวนี้เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้ว
Since you left now I'm
ใครที่หารถอยู่ทักทายมาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะพาไปชมการตกแต่งรอบคัน สเปคตัวรถนะคะ ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตุ๊กตาด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาพาไปชมค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กตานะคะ จะพามาชม Ativ ค่ะ New Yaris Ativ อย่างที่บอกเป็น All New เลยนะคะ ตัวนี้ เป็น Ativ ค่ะ นี่ด้านหน้า
Had me so cold.
การดีไซน์ออกแบบใหม่หมดทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกรถ การตกแต่งด้านนอก การตกแต่งด้านใน การดีไซน์ทั้งหมดออกแบบใหม่หมดนะคะ ให้สมกับที่เป็น all new ค่ะ นี่คือกระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นรูปทรงคางหมูให้รถดูกว้างขึ้น ตกแต่งด้วยสีดำเงาค่ะ ด้านหน้าเพื่อให้รถด้านหน้าเนี่ยค่ะ เหมือนขยายเพราะว่าเหมือนเป็นเส้นตรงแนวนอนค่ะรถก็จะดูขยายกว้างขึ้นนะคะ ด้วยดีไซน์หรูหราสวยงามค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟ LED ไฟหน้าไฟ LED แล้วนะคะ เซ็นเซอร์ 2 จุดด้านหน้าค่ะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ 2 จุด
Had me so cold. How did you not know? Since you left now I'm starting to grow.
ล้อแม็ก กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ ส่วนกระจกมองข้างตัวนี้จะมีอะไรพิเศษตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็นกล้องรอบคันนะคะ
Had me so cold.
กล้องรอบคันทำให้เห็นมิติ ด้านรอบตัวรถได้หมดทั้งคันเลยค่ะ
Since you left now I'm starting
เป็น Smart Keyless Entry นะคะ เพียงแค่เราสัมผัสตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะขีดตรงนี้ เราก็กดปุ่มเข้ารถหรือล็อกรถได้เลย ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ สไตล์ด้านหลังจะเป็น fastback ค่ะ ดีไซน์ fastback coupe
How did you not know? Since you left now I'm
ไฟท้ายเป็น LED ตกแต่งด้วยเส้นขนานสีดำนะคะ ตรงฝาท้ายกระโปรง พร้อมกล้องมองหลังให้ค่ะ นี่เลย เซ็นเซอร์ด้านท้ายมี 4 จุดนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ แล้วก็เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามให้แล้ว
Since you left now I'm starting to cry.
นี่คือการตกแต่งรอบคันค่ะ นี่คือการตกแต่งรอบคันนะคะ ตัวนี้คือที่มากับตัวรถเนี่ยก็สวยครบคันหมดแล้วค่ะ เพียงแค่เราติดฟิล์มใส่คิ้วกันสาดเข้าไปนะคะ
Since you left now I'm starting to cry.
ด้านข้างจะมีตัวเตือนจุดบอดให้เราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นสัญลักษณ์สีส้มๆขึ้นเตือนตรงนี้ถ้าเรากำลังจะแซงแล้วมีรถอื่นแซงขึ้นมามันจะเป็นสัญลักษณ์สีส้มๆตรงนี้ให้เราด้วยค่ะ สำหรับการเปิดท้ายนะคะ ก็จะมีเปิดได้หนึ่งเนี่ยค่ะ ภายในห้องโดยสาร ด้วยกุญแจรีโมทตรงนี้ หรือไปเปิดด้านท้ายเลยก็ได้ค่ะ หรือจะมาสัมผัสด้านท้ายตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดท้ายขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟ LED นะคะ แสงสีขาวเนี่ยค่ะ ส่องสว่างชัดเจนนะ ส่วนด้านหน้ามีอีกตัวหนึ่งค่ะ จะเป็นกล้องบันทึกหน้า กล้องบันทึกภาพด้านหน้านะคะ มีมาให้แล้วนะในรุ่นพรีเมียมค่ะ
How did you not know? Since you left now I'm starting to cry. I want you to.
เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นพื้นที่กว้างๆด้านในนะคะ ค่อนข้างกว้างพอสมควรค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีการแบ่งสัดส่วนให้ด้วยนะคะ ด้วยการดึงเชือกตัวนี้ค่ะ ขึ้นมา เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้กับเรา ช่องตรงนี้ค่ะ เราจะแยกใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็ปิดลงหนึ่งชั้นก็จะดำสนิทเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้นอีกตัวหนึ่ง หรือถ้าเราไม่กั้นเราก็ปล่อยลงมา มันก็จะเป็นถาดกว้างรองด้านท้ายให้เราค่ะ
Had me so cold.
การตกแต่งด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังผสมผ้าค่ะ จะมีบางส่วนที่เป็นผ้าตกแต่งด้วยด้ายสีเทา ทำไมต้องเป็นผ้าเพราะว่าในบางทีอะค่ะ ถ้าหนังทั้งหมดเนี่ย เวลาที่เราขึ้นรถอะค่ะ มันร้อน เราจะนั่งไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยมีบางส่วนส่วนที่น่าสัมผัสกับผิวของเรา เขาก็จะใส่เป็นผ้ามาให้เพื่อให้เรานั่งได้ถึงแม้ว่ารถจอดตากแดดนะคะ ตอนขึ้นรถใหม่ๆค่ะ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะ สีน้ำตาลด้ายสีเทา มือเปิดเป็นโครเมียม นี่ค่ะ พับกระจกออโต้ นี่เลย ระบบเบรก ABS ระบบป้องกันการลื่นไถลเปิดปิดไฟอัตโนมัติ เรามีให้นะคะ ระบบป้องกันก่อนการชนมีให้ค่ะในตัวรถเก๋งเล็กแบบนี้นะคะ Adaptive Cruise Control ค่ะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวหน้าจอตุ๊กตาจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ว่าหน้าจอทำอะไรได้บ้างนอกจากเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ กดปุ่ม Start นะคะ ถ้ากุญแจอยู่ในรถเราก็กดปุ่ม Start ได้เลย ไฟ Ambient Light ค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ กรองอากาศ 2.5 PM นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับ auto brake hold ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปรับไฟ Ambient Light นะคะ ภายในห้องโดยสารเป็นไฟ LED ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ
Had me so cold. Ooh, ooh, how did you not know? Since
นี่คือการนั่งด้านหลังพื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ นั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ พนักพิงศีรษะให้3ตำแหน่ง เบลให้3ตำแหน่งเช่นกันค่ะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ
Had me so cold. Ooh, ooh,
เผื่อใครสนใจนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพรีเมียมค่ะ เป็น Ativ Premium
grow.
ที่ตุ๊กตาพาชมค่ะ ตัวนี้ รถในราคา 600,000 แต่ได้ฟังก์ชันครบเหมือนรุ่น segment ใหญ่ๆเลยนะคะ แม้กระทั่ง Cruise Control ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control แล้ว กดปุ่ม Start เบรก ABS ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ป้องกันล้อหมุนฟรี มีให้หมดเลย สำหรับใครสนใจ Ativ รุ่นนี้นะคะ Ativ Premium ค่ะ สนใจติดต่อตุ๊กตาได้เลยค่ะ 083-226-2912 ค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆ รอเสนอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ติดต่อกันมาเยอะๆนะสำหรับวันนี้ตุ๊กตาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Since you left now I'm starting to.